ครุฑเป็นเจ้าฟ้าพญานาคเป็นเจ้าน้ำและแม่พญาครุฑกับแม่พญานาคพี่น้องกัน โอมพญาครุฑอุรุแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิษฐามิ คนเราศรัทธาได้แต่อย่างงมงาย
ทุกวันนี้นะคะมีผู้คนมากมายที่เคารพศรัทธาในพญาครุฑโดยเชื่อว่าหากบูชาพญาครุฑแล้วจะช่วยส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภร่ำรวยตลอดจนเป็นการเพิ่มวาสนาบารมีเพราะอะไรพญาครุฑถึงได้รับการนับถือศรัทธาวันนี้มาหาคำตอบด้วยกันค่ะ
ครุฑสัตว์กึ่งเทพมีลักษณะครึ่งคนครึ่งอินทรีทรงอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตเป็นอมตะ โดยคนไทยรับคติความเชื่อเรื่องครุฑมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยเชื่อว่าครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์หรือองค์พระมหากษัตริย์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้มีการสร้างรูปครุฑผ้าหรือรูปครุฑกลางปีกใช้เป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์ดังปรากฏในดวงตราหรือพระราชลัญจกรประจำพระองค์ประจำแผ่นดินประจำราชวงศ์และประจำรัชกาล นอกจากนี้ครุฑยังถูกใช้เป็นตราประทับหนังสือราชการแผ่นดินรวมถึงหัวกระดาษของหนังสือราชการทั่วไปและปรากฏให้เห็นในภาคเอกชนที่สามารถรับพระราชทานอนุญาตให้ใช้ตราครุฑในกิจการด้วย
จากคติความเชื่อเรื่องพญาครุฑกลายมาเป็นพุทธคุณเรื่องของครุฑได้อย่างไรใครที่เป็นสายมูเตลูโดยเฉพาะคนที่บูชาพญาครุฑต้องมาที่นี่ค่ะวัดโพธิ์ทองหนึ่งในวัดที่สร้างพญาครุฑที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
วัดโพธิ์ทองเดิมมีชื่อว่าวัดทุ่งวัดแห่งนี้มีอายุมากกว่า100 ปีปัจจุบันมีพระครูวิสิทธิวิทยาคมหรือพระอาจารย์วราปุญญวโรเป็นเจ้าอาวาสซึ่งหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีโดยเฉพาะความศักดิ์สิทธิ์เรื่องพญาครุฑและพญานาค
ขออนุญาตกราบนมัสการหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพรครับโยม
โอ้หลวงพ่อเจ้าค่ะหนูเข้ามาในวัดนะคะคือวัดสวยงามมากค่ะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเข้ามาก็จะเจอแต่พญาครุฑแต่ปรากฏว่ามีนะคะหลายอย่างมากเลยในวัดแห่งนี้เจ้าค่ะ
มีทั้งพญานาค
ค่ะ
นะพระพญานาคสร้างก่อนพญาครุฑ
อ๋อ
มีพญานาคพญามุจลิน นาคราชพระประจำวันเสาร์ที่นาคปลก
ค่ะอืม
แล้วมีพญานันโทปนนาคราช
อืม
นะมีนาคองค์เดียวที่จำศีล
ค่ะ
ถืออยู่ในท้องพันปีพอเกิดปุ๊บนี่ก็ขึ้นไปอยู่ชั้นดาวดึงส์เลย
อืม อืม
มีศีลเท่ากับพ่อพญาครุฑ
อ๋อ
ไม่ทำลายซึ่งกันและกัน
อ๋องั้นแสดงว่าที่บางคนมีความเชื่อว่าเอ๊ะนาคกับครุฑไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้จริงๆแล้วคือคู่กันได้
อยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
ครุฑเป็นเจ้าฟ้าพญานาคเป็นเจ้าน้ำ
อืมน้ำกับฟ้าก็คือคู่กันค่ะ
ใช่ครับเหมือนหลินหยางอ่ะ
อืม แต่ว่าพอพูดถึงพญาครุฑทุกคนก็จะต้องนึกถึงพระอาจารย์วรานึกถึงที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้ค่ะทำไมที่นี่ถึงมีพญาครุฑมากนะคะ
เริ่มต้นก็สร้างถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 แล้วก็ร10เริ่มสร้างตั้งแต่ปี36แล้วก็
ค่ะ
ไปฉันเพลน่ะ ที่ในวังเลยมี การสร้างคุดจัดสร้างเข้าถวาย ท่านเสด็จมาที่นี่ก่อน
อืม
นะมาสร้างตำหนักตึกกรรมฐาน ถวายแล้วมีการสร้างจัดสร้างคุด ถวายท่านแล้วส่งไปสำนักพระราชวัง
อืม
พญาครุฑที่วัดโพธิ์ทองนี้เรียกว่าเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าใครที่ศรัทธาพญาครุฑต้องมาไหว้ขอพรพญาครุฑที่นี่
ทำไมเขาถึงเชื่อว่าพญาครุฑเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งหมดคะพระอาจารย์คะ
ใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินถึงชั้นพรหม นะพญาครุฑมีสมบัติมากที่สุดตอนที่พญาครุฑอยากมาเที่ยวโลกมนุษย์ก็ถือลูกแก้ว2ลูกอัศมีลองๆ พระนารายณ์รับอาสาเดี๋ยวจะพาไปเข้าเฝ้าพระศิวะก็ขอขี่หลังพญาครุฑ
อืม
พญาครุฑบอกพญาครุฑยอมเขาเรียกว่านารายณ์ทรงสุบรรณ
อืม ค่ะ
ไปถึงเขาไกรลาศเข้าเฝ้าพระศิวะพระศิวะบอกพญาครุฑรัศมีของท่านน่ะประกายไม่เกิดมาไม่เคยเห็นเทพองค์ไหน เพราะพญาครุฑถ้าแปลงร่างเป็นมานพหนุ่มขุมทรัพย์รัศมีเขาสมบัติในเครื่องทรงท่านน่ะเต็มไปหมด แล้วบอกที่มาโลกมนุษย์เนี่ยต้องการมาชมบารมีผู้บำเพ็ญตบะพระศิวะต่อไปก็ต้องตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
พญาครุฑก็กลับไปที่วิมานฉิมพียังไม่ทันจะกลับเลยท่านก็เพิ่มอีก3เที่ยวท่านน่ะ เพชรนิลจินดาตกใน มหาสมุทร
อืม
ในแผ่นดินในภูเขา
ค่ะ
นะตกอยู่ในแร่ธาตุตกอยู่ในน้ำ นะเลยบอกว่าพญานาคช่วยดูแลทรัพย์
อา
คนมีบุญ มีวาสนามีบารมีถ้าเขาดี จงให้เขาไปเถิด ในความเป็นมา
เรื่องราวของพญาครุฑยังมีให้ติดตามกันต่อ ทำไมพญาครุฑกลายมาเป็นพุทธคุณที่หลายคนเชื่อศรัทธาและบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ติดตามช่วงหน้าค่ะ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง หลายคนต้องนึกถึงองค์พญาครุฑซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก โดยในปี 2536 ท่านได้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
คนธรรมดาบูชาครุฑได้ไหมบูชาครุฑได้
อืม
พญาครุฑเป็นเทพเจ้าแห่งความกตัญญูบุคคลใดที่กตัญญูผู้มีพระคุณพ่อแม่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะพญาครุฑจะให้กิจสานุภาพ
อย่างปี36เนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยโอ้โฮคือที่สุดคือเรียกว่าเป็นรุ่นขจัดอาถรรพ์เหรอคะพระอาจารย์ขาเลย
มันมีรุ่นคือรุ่นแรกมีรุ่นโคตรรวย
ค่ะ
นะสร้างพร้อมกับล้างอาถรรพ์
ล้างอาถรรพ์
แต่ล้างอาถรรพ์สร้างน้อย
อืม
นะ
กี่องค์คะตอนนั้น
สร้างตอนนั้นสร้างหลักร้อยเท่านั้นนะ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นโคตรรวย
โอ้
เป็น พระตราแผ่นดินเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นตราครุฑเนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่5เมื่อ120 ปีที่แล้ว
ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดินมาปลุกเสกครุฑที่ในวัดโพธิ์ทองเนี่ย จะแจก รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นล้างอาถรรพ์
อ๋อมีรุ่นล้างอาถรรพ์คล้ายกัน
นะ ข้างหลังเขียนว่าว5
อ๋อ
แล้วรุ่นต่อที่จะออกเนี่ยเจริญพรที่ว่าสั่งปิดไปอ่ะเพราะคนเหยียบกัน
ค่ะ อืม
นะคนแย่งกันแย่งกันจอง
อืม
นะวัดไม่มีที่ยืน อาตมายกเลิกเลยคือคนเราศรัทธาได้แต่อย่างงมงาย
อืม รุ่นเจริญพรนี่เป็นพุทธคุณยังไงเจ้าคะ
พุทธมีทั้งเมตตา มีทั้ง
ค่ะ
มีเมตตาบารมีอำนาจวาสนาเปิดท้องพระคลังเปิดขุมทรัพย์
อืม
รุ่นเจริญพรเนี่ยเพราะครบ60 ปี
ค่ะ
สร้างได้ครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ยันเพชรกับลงคำว่าพุทโธผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว คนเราบางคนติดยึด
อืม
เจริญรุ่นเจริญพร
ค่ะ
นะบางทีมากัน
อืม
ผมคิดว่าถ้าคนวางตัวไม่ดีไม่ควรน่าให้เช่าไปเอาไปทำการค้ากัน
อืม อืม
นะ
อืม
องค์ใหญ่อย่างนี้ยังไม่พอให้คนเช่าเลย แต่วัดโพธิ์ทองนะมีปลอมทุกรุ่น
<laughs> เมื่อกี้หนูจะทักหนูจะบอกว่าคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไปเห็นข้างนอกคุณผู้ชมต้องดูให้ดีเลยนะคะเพราะเดี๋ยวจะไปเจอที่เป็นของปลอมมีวิธีการดูไหมคะว่าถ้าเป็นของแท้
นะ ของแท้เขาจะมีโค้ด
มีโค้ดอยู่
อักษรตีซ้ายขวา
ตอกโค้ดไว้
ต่อโค้ดไว้
ค่ะ
นะ
พุทธคุณของพญาครุฑนั้น เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑอย่างสม่ำเสมอ จะประสบพบเจอแต่เรื่องราวมงคลในชีวิต มีอำนาจวาสนา การงานเจริญรุ่งเรือง และยังมีอานุภาพเมตตามหานิยม ผู้คนเคารพรักและให้ความเมตตาสำหรับคนที่ค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมา นอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าคาถาบูชาครุฑยังสามารถลบล้างอาถรรพ์ปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ภูตผีหรือสัตว์ร้ายเข้ามารุกราน เพราะเกรงกลัวในอำนาจบารมีของพญาครุฑด้วยค่ะ
คนใส่พญาครุฑถ้าไม่ทำความดีก็เหมือนคล้องวัตถุนะเหมือนใส่วัตถุ
อยากให้หลวงพ่อค่ะได้เมตตาอวยพรให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการชลรัศมีกับ VP ในวันนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บารมีพระสยามเทวาธิราชบารมีพญาสุบรรณเทวราช บารมีพญานาคราช และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านทั้งหลายที่เคารพบูชาขอความสุขสวัสดีความเป็นมงคลความมีอายุวรรณสุขะพละ ธนสารสมบัติปฏิภาณไหวพริบให้ปราศจากนวเคราะห์ทั้งปวงปราศจากโควิดขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้ได้ดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารคิดสิ่งใดพึงปรารถนาสิ่งใดจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย สมหวัง ร่ำรวยมั่งมีสีสุขทุกๆประการเทอญ
สาธุสาธุ
สาธุรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ทุกขโรปิวินาศสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิตนังลาภังสุธีปะกยังสุขังพลัง
รับพรจากอาจารย์วรากันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปไหว้พญาครุฑกันค่ะ ไหว้แบบไหนถึงจะถูกหลัก ขอพรอย่างไรถึงจะสมหวัง พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะ ที่จะได้กรุณาบอกเราค่ะว่ามาถึงที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะคะ จะสักการะบูชาจุดไหนยังไงก่อนนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะพอมาถึงปุ๊บหนูจะเห็นเลยค่ะ ผู้คนมากมายมาที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีพญาครุฑแล้วก็มีองค์อื่น ๆ อีกค่ะ เวลามาถึงแล้วเราต้องเริ่มต้นทำยังไงก่อนคะ
แล้วก็ต้องหันไปทางนู้นเนาะติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้คุณโยมเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปไหว้พระพุทธรูปก่อนนะที่วิหารสมเด็จโตพรหมรังสี
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง มีอดีตเจ้าวาดหรือบูรพาจารย์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีพระสามสมัยพระพุทธรูปสามสมัย
ค่ะ ดังนั้นคือก่อนอื่นเมื่อมาถึงวัดเราต้องไปบูชาพระพุทธก่อนนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ค่ะ เราไปกราบพระพุทธมาแล้วนะคะ ก็มาที่จุดนี้แล้วค่ะ จะเริ่มต้นนะคะสักการะที่องค์ไหนยังไงก่อนคะ
เขาจะมีชุดให้บูชานะ องค์ซ้ายพญาครุฑสุบรรณ องค์ขวาพญาครุฑเวชชัยยันต์
สำหรับของไหว้บูชาองค์พญาครุฑนะคะ จะมีน้ำดื่ม ธัญพืช ธูป9ดอก พวงมาลัยดาวเรือง แล้วก็น้ำมันเติมตะเกียงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำผลไม้มาถวายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้9อย่างเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
แต่ที่มีบทบาทที่สุดคือมีพญาสุบรรณเทวราช นะคือมีอำนาจวาสนา นะส่วนพญา เวชยันต์อยู่ตามธนาคารอยู่แล้วแต่พระเจ้าอยู่หัวจะโปรดพระราชทานให้แก่บริษัทไหน ธนาคารไหน
ส่วนพญาครุฑสุบรรณที่อยู่ตรงกลางเป็นพญาครุฑที่มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นรุ่นเปิดท้องพระคลัง เชื่อกันว่าผู้ใดบูชาก็จะเงินทองไหลมาเทมาทำมาค้าขึ้น เป็นที่นิยมบูชาในหมู่คนทำมาค้าขาย หรือมีกิจการร้านค้าค่ะ
คาถาพญาครุฑโอมพญาครุฑ ลุดลุดและรวย
โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิฐามิ
เราจะให้ครุฑรักษาตัวเราคุตโธคุตธาปฏิเสวามิ
ที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะคะไม่ได้มีเฉพาะแค่พญาครุฑเท่านั้นนะคะเราสักการะพญาครุฑเสร็จแล้วเดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปที่วิหารปู่มุจลินกันค่ะ
หลายคนเข้าใจว่าหลวงพ่อวรามีความเชื่อเกี่ยวกับพญาครุฑเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วท่านมีความเชื่อและเลื่อมใสศรัทธาในพญานาคมาก่อน เห็นได้จากที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้ที่ไม่เพียงมีองค์พญาครุฑแต่ยังมีรูปหล่อพญามุจลินนาคราชองค์ใหญ่ให้ศิษยานุศิษย์ได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
นี่คือวิหารพญามุจลินนาคราช นี่ก็เป็นวิหารเทพอีกที่หนึ่งทีนี้การมาสักการะบูชาเนี่ยเหมือนกับที่เราไปที่หน้าพระอุโบสถ แต่นี้เป็นวิหารเฉพาะ
เจ้าค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปที่วิหารเทพกันต่อค่ะซึ่งปกติเนี่ยวิหารเทพจะไม่ค่อยได้เปิดให้กับประชาชนนะคะได้เข้าไปสักการะค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะด้วยความเมตตาของพระอาจารย์วรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่วิหารเทพกันค่ะ โอ้สวยงามมากเลยเจ้าค่ะคือตอนนี้อยู่ระหว่างกำลังก่อสร้างนะคะแต่ว่าอย่างรูปวาดในวิหารแห่งนี้อะค่ะจะเป็น เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อิงเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ
ค่ะ
นะ
วิหารเทพที่กำลังก่อสร้างนี้นะคะจัดสร้างขึ้นตามเจตนารมณ์ของอาจารย์วราที่จะอัญเชิญองค์เทพต่างๆมาประดิษฐานไว้ในที่เดียวกันเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชาค่ะ
ครุฑเป็นตราแผ่นดิน
ค่ะ
ถามว่าครุฑอยู่สูงไหม อยู่สูงอยู่ถึงวิมานฉิมพี
อืม
ไม่มีเทพองค์หนึ่งองค์ใดไปถึง
อืม
ศิวนารายณ์ผมยังไปไม่ถึงเลย
อืม
ใครที่จะบูชาพญาครุฑนะมีถือศีลห้าและมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือบุพการี พ่อแม่ผู้มีพระคุณ นะพญาครุฑถึงจะให้แก้วสารพัดนึก
อ๋อ คุณผู้ชมคะ แม้ว่าพญาครุฑจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ผู้บูชาเชื่อว่าจะช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาสมหวังได้นั้น แต่อย่างที่พระอาจารย์วราได้กล่าวนะคะว่า ผู้ที่บูชาพญาครุฑต้องเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้บูชาครุฑนั้นสมปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ สัปดาห์หน้าชลรัศมีกับวีพีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาที่ไหนพลาดไม่ได้นะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แห่งนี้ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการทุกๆคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ